นานๆไม่ได้เจอเพื่อนออกมาสังสรรค์กับเพื่อน อืม อร่อย แซ่บเลยแหละ
โทรหาผัว
โอ้ยกับเขาวถูกปากมากเลย
โอเค โทรหาผัวบางครั้ง
ตัวอย่างมาหัก
โทรหาผัวเฮ็ดแม่เป็น โทร นาฬิกา
อืม
บ่อันถามว่าคันลูกสาวจะเฮ็ดงานบ่คันลูกสาวบ่เฮ็ดนั่น กลับพร้อมกัน ยามมันเรามารับเฮากลับบ้านน่ะแล้วก็ ลูกสาวจั่งกลับพร้อมกันบัดนี้ลูกสาวบ่ได้เฮ็ดงาน
ไปงานดูแต่
พี่เด้แม่นแต่เซ็นเตอร์นี่เด้
เออว่าไง
อืม
พี่เจมส์นั่นรู้จัก
อืม
ลูกสาวเราอั่น รันตลาดตัว
ตลาด
อืม
เมเนเจอร์
นัดไม่มีวันเนี้ยวันนี้ไม่มี
อืม
สาวเป็น manager อยู่อัน นี่
ไม่ต้องอย่าเอาไปเอง
เกี่ยวกับพวก
โอ้สงสัยสายเดียวกันกับน้องสะใภ้เฮามันสิย้ายมาหมู่บ้านกัน
ซื้อเบียร์สิงห์ ไปให้ลุงอ่ะอยู่ไอ้
เกี่ยวกับพวกแท็กเกี่ยวกับพวกอัน
มอริสันอ่ะ
แม่นๆพวกไลเซนส์
นี้บ่โอ้สงสัยเดียวกัน
พวกไลเซนส์พวกหยังนี่
เออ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 
เป็นกระป๋องไงเป็นขวดก็ได้
แต่ว่าลูกสาว
ผู้ใดหนีภาษีผู้ใดบ่หนีภาษี
เออเป็นกระป๋อง
แม่น
อันมันฮู้
ซื้อมาก่อนเดี๋ยวให้ตังค์
ผู้ใดขึ้นบัญชีดำบ่บัญชีดำก็ฮู้
ซื้อปลาซื้อผักมา
อัน ลูกสาว
ไอ จะไปร้านไอ้อ้อยจะเอาอะไรอ่ะ
อันแต่ก่อนมากันเฮ็ดพวก อันไลเซนส์แท็กส่งแท็กซี่พวกนี้นำ
เพราะว่าร้านนั้นเขาปิด
บัดนี้อัน
ไปร้านไอ้อ้อยเพราะว่า
งานรัฐบาลเด้อ
อืม
ไอ้
ของรัฐบาลเพราะไอ้โดม
พี่เบิ้มสั่งซื้อ
ลูกเรา
มันเฮ็ดอยู่บ้าน
ข้าวเบเกอรี่สาม
เพราะมันเป็นอันเกี่ยวกับใจเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ย้ายสาขาให้มันมาลงอยู่นี่
สามห่อเออสามถุง
อืม
ต้องอันเดียวกัน
อืม
บริษัทเดียวกัน ของหลวง
อืม
เว้ย
อาจารย์มันอยู่นี่
ขนมจีนขนมจีนเอาขนมจีนแล้วเอา
โอ้ยเงินดีคือใจ
อ๋อ
อะไรวะ
เงินเขาดีจ้ะ
มื้อนี้มันเฮ็ดงานอยู่บ้าน
ขนมจีนซื้อขนมจีนไปให้ไม่มีไม่ใช่เหรอไปกินเมี่ยงปลาซื้อปลามาก่อนสอง
บ่ได้มา เขาคิดว่ามาไปหาพ่อมันเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมเขาหานึง
ตัว
เขาคิดว่ามันเฮ็ดงานได้
เออได้
สายเดียวกัน
กลับพร้อมกัน
กินปลาดิบด้วยนะ
อืม
กับพี่เจมส์ยามเป็นขอลงตลาดหยังซี้ก็ ไป
เออเอาออก
แต่ก่อนก็ไปขอกับลูกสาวเราเนี่ย บัดทีนี้ลูกสาวเรามีลูกน้อง
มันแล้วแต่แผนก แล้วแต่แผนกว่า
มี ไอ้น้ำมันหรือเปล่า
ว่าลูกสาวเรามันมีลูกน้องเนาะมันก็ให้ลูกน้องเฮ็ดเนาะ
น้ำ ไปดูที่มีเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราเอาไปเรามีหลอด
มันเฮ็ดอัน อะไรครับ แต่ก่อนนั่นที่เรามาอั่นคาสิโนนั่น
เออ
อันช่วงก่อนคริสต์มาสเนาะ
เอาจานให้เขาหน่อยจาน
ช่วงคริสต์มาสไว้เอาดื่มให้พี่ด้วย
เออเดี๋ยวเจอกันคืนนี้
ได้ครับเอาเหมือนเดิม
ค่ะ
เออจะเอาอะไรโทรมาแล้วกันเดี๋ยวเราจะรีบไป
ตอน ลูกสาวอั่น เขาไปคาสิโนยามกลางคืนมันก็มาตรวจแม่นบ่ล่ะตรวจพวกรถแท็กซี่พวกหยัง
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่า
ส่งกดแชร์เนี่ย
ยัง ตำรวจก็ ย่างตามหลังมันเพราะว่า
อืม
พวกแท็กซี่มันก็สิบ่ว่าบ่มีคน
มึงยังไม่กดเลยนะมึงพูดแล้วอ่ะ
บ่
ไอ้นี่มันกดแล้วหวัดดีมันแล้ว
เอากดแล้วไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมันไปตัดเอา
มันหวัดดีแล้ว
บัดทีนี้มันก็ ตรวจทุกส่งแท็กซี่หมด
อืม
เฮาอั่นมีปัญหากับแท็กซี่ดู ยามมันเลิกกันนี่ตอนกลางคืนมันก็ไปหาเฮากลับบ้านอยู่คาสิโน
อืมตัวรู้เป็นหยังคือเฮาเป็นหยังคือรู้เกี่ยวกับพวกนี้หลายเพราะว่าน้องสะใภ้เฮาเฮ็ดจั่งซี้นะเพราะว่า
อืม อืมอืม
ผู้ใดเว้าหยังมาเฮาเลยรู้หมดน่ะแหมเพราะว่าเฮาเป็นคนศึกษาตอนนั้นว่าเฮาสิเปิดจั่งซี้นะเธอ
อืม อืม
มันว่าขายแต่นำผัวเท่านั้น
มันบอก
อืม
ไอ้โม่ไอ้โม่มันบ่รู้ว่าลูกสาวเฮ็ดแบบนี้มันว่าพี่เหมียว บอกหน่อยว่าเขาไปขอนั้นอันนี้ตรงไหนก็บอกอ้าว
บ่เขตมันต้องไปเขตมัน
ก็ต้องไปขอที่เขตว่าสิเธอจะไปลงที่ไหน
มัน